Kawasaki Z900 Special Edition นะครับ รถปี 2018 วิ่ง 18,900 กิโลนะ มากับสีแดง two-tone นะครับ รถสีเท่มากเลยนะคันนี้ ได้เป็นรถมือเดียวนะครับ book service คู่มือมีมาเรียบร้อยนะ เรามาเริ่มต้นที่ยางนะครับ ได้เป็น Conti หน้าหลังนะ สภาพดีนะครับ Spool ยกรถหลังมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ท่อนะไทเทเนียมนะครับ ทรง Austin AR Racing นะ ท้ายสั้นมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรถสวยงามสะอาดนะ ดูตามเฟรมนะครับ เนียนๆเลยนะ เครื่องเดิมๆนะครับ การ์ดเครื่องคาวามีมาเรียบร้อยนะ แล้วก็มี crash bar เสริมมาให้อีกชั้นนะครับ safe safe เลยนะ หม้อน้ำสวยงามนะครับ มากระกาดหม้อน้ำคาวาสแตนเลสนะครับ คอท่อสวยๆ ใสๆนะ ดูแลมาอย่างดีนะครับ เจ้าของเก่านะ กันล้มล้อหน้ามีมาเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเบรกดิสเบรกเป็น Nissin นะโช้คหน้าเป็น upside down นะครับ ไล่มาที่ด้านบนนะ ไฟเลี้ยวหน้าแต่งนะครับเป็น LED มือเบรกนะครับ ปั๊มเบรกบนเป็น Brembo Italy นะครับ แล้วก็กระจกปลายแฮนด์ทรง CRG นะ ไล่มาดูไฟหน้านะครับ สวยงามใสๆเลย ชิวหน้ามีมาเรียบร้อยนะครับ ตัวรถฝั่งนี้สวยงามเช่นกันนะนี่ครับ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ สภาพดีมากนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวรถนะ โซ่สเตอร์สวยๆนะครับ ไฟท้ายเป็น LED นะครับ เป็นรูปตัว Z นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลนี้เลยนะ ครอบเบาะคาวามีมาเรียบร้อยนะครับ เบาะสวยๆ มากับสีแดงตัดเทาเป็น two-tone นะครับ แล้วดูสีถังนะ เนียนๆนะครับ ไร้รอยเลยนะ ประกับคันเร่งนะครับ Domino นะครับ กันสะบัด Hyperpro นะครับ พร้อมขาจับนะ รถวิ่งน้อยนะครับ 18,915 กิโลเท่านั้นนะครับ มือคลัตช์นะครับ TWM อิตาลีนะ มา เดี๋ยวเราลองมาฟังนะครับ เครื่อง 4 สูบเรียงเสียงหวานๆนะคันนี้ สภาพตัวรถดีมากนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะ เราตั้งไว้ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครกำลังมองหา Z900 อยู่นะครับ คันนี้ได้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ของแต่งแบบจัดเต็มเลยนะ ข้อมูลตัวรถช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ